นี่ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับเอาเครื่องดื่มมาให้ครับนี่ก็แลกกับสติกเกอร์นี่ วัยรุ่นสายใต้ครับนี่ครับทีมงานสายใต้ ก็วันนี้มาเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน โอ้หวานเจี๊ยบชุมพร โอ้โห นี่เราไม่ได้โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แต่หาที่กินข้าวเหมือนกัน
วังมันดีอ่ะปีดีใหญ่อ่ะ
พิธีใหญ่
ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไปไปกินนู่นแหละเพราะว่าหิวอยู่ เออ โอเคโอเคครับเดี๋ยวเจอกันโอเคครับ ก็นี่ครับไม่ได้ อ่าเจอกันนานครับนี่เราก็ล้างรถหน่อยล้างรถหน่อยล้างรถหน่อย เออถูไปเลยถูไปเลยอ๋อโอ้โห ปั๊มสุดท้ายปั๊มสุดท้ายสายใต้เขารู้กันปั๊มสุดท้ายโอเคนะครับ ก็ เราก็ เติมน้ำมันนะครับอัดเต็มถังนะครับเต็มถังที่นี่เลย ก็ พร้อมกับล้างรถเนาะล้างรถด้วยอะไรด้วยนะครับสวยงามหวานเจี๊ยบแล้วก็มีทั้งโรงแรมมีทั้งของมินิมาร์ทข้าวคงข้าวแกงถือว่าโอเคนะครับปั๊มนี้ถือว่าโอเคมากนี่ครับบางจากสุดท้ายกมที่ เจ็ดสิบแปดนะครับกมที่เจ็ดสิบแปด ก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้งผู้จัดการทั้งบริษัท เจ้าของที่ตรงนี้นะครับแบบบริการให้ให้แบบ พนักงานนะครับได้มีรายได้จากการ เติมน้ำมันด้วยแล้วก็ล้างรถด้วยนะครับก็ถือว่า ก็ โอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับล้าง ทั้งคันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะล้างว่า เราจะล้างแบบไหนล้างแค่กระจกล้างแค่ล้อล้างแบบไหนล้างทั้งคันหรือว่าแบบไหนคุณล้างแบบไหนครับคุณคุณล้างแบบไหนครับ
ล้างทั้งคันครับ
อ๋อล้างทั้งคันเลยครับคุณไม่เปิดผ้าใบด้วยครับ
ล้างผ้าใบมันเท่าไหร่พี่
ไม่ถามมันนะ ไม่เติมน้ำมันมันเหรอ เออใช่ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะโอเคถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ ก็นี่ครับตามนี้
เซเว่นเอาอะไรไหม เซเว่น
ฝนก็จะตกหลุดฝั่งนู้นมืดตึ๊บไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไป จัดไปยังให้เสียพี่น้องเออเออ เอาทางคันก็ทางคันเนาะ เออจัดไปเลยเออ ทางคันเพิ่นมาทางคัน อืม นี่เงาแวบไฟทงไฟท้ายนี่ครับคอยดูนะครับ ไปไปจัดไปพี่น้อง นี่ตูดเลอะๆนะคอยดูนะ เงาแวบเลยเงาแวบเลย เจ้านางเงินได้อาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวไปเจอขี้โคลนอีก <laughs> ไม่เป็นไรขอให้ได้ล้างสักนิดก็ยังดีนะพี่น้อง อืมนี่ครับ อ้าว เติมน้ำมันด้วย มันตัดแล้ว อ๋อโอเค ใช่แล้วครับใช่แล้ว ทำไมหน้าเหมือนช่างเหี่ยวใช่เลยครับใช่เลย ก็มี เอฟ ซี อยู่ที่นี่ด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบ เอาเอา เอามาล้างรถกันครับพี่น้อง ไปไป เอาเอา เจเอ้ยเจเอ้ยโอนค่าน้ำมันมาให้ผมด้วยด้วยเจเอ้ยเจเอเจเอโอนค่าน้ำมันมาให้ผมด้วยนะ อืมอืม สะอาดเลยอ่ะสะอาดเลยอ่ะหล่อเลยอ่ะเจ้าน้ำเงินหล่อเลยอ่ะ เออ ก็หล่อเลยครับขาวจั่วเลยใช่ไหมนี่ เออจะมีรถเข็นนะแต่ก่อนไม่มีรถเข็นแต่ก่อนจะเป็นจะเป็นครุถังจะเป็นครุถังสมัยคันเก่าผมนะจะเป็นครุถังแบบนี้ อืม จะเป็นครุถังแบบนี้ ก็ถือไปทีละอันทุกวันนี้ทำรถเข็นแล้วพัฒนา พัฒนาทำรถเข็นตัวนี้ก็น่าจะเป็นน้ำที่ว่าดูดมา จาก ตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะจ่ายค่าน้ำ ตรงนี้ด้วยหรือว่า ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเนาะก็อย่างว่าแหละแต่ก็โอเคนะ ก็ ถือถือว่าโอเคนะล้างรถด้วยแล้วก็เติมน้ำมันด้วยมี บริการแบบนี้ก็มีที่ไหนบ้างนะครับปั๊มไหนบ้างก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีตรงไหนบ้างที่รับล้างรถบรรทุกอ่ะอันนี้ขอขอเป็นความรู้ จุดตรงไหนบ้าง เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้มาให้ดูหน่อยครับว่า จุดตรงไหน มีที่ล้างรถบรรทุกบ้าง คอมเมนต์แล้วก็ส่งพิกัดมาให้มาให้ดูหน่อยครับเพราะว่าบางครั้งขับรถเหนื่อยๆมานะครับ ขับรถเหนื่อยๆมาอยากล้างรถอยาก คือพูดง่ายๆเนาะถ้าคนรักรถเนาะอยากเออขี้เกียจล้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จ้างเขาล้างเนาะ มันก็ทำอย่างว่าแหละ โอเคมันก็ตามนั้น ผมก็บางครั้งก็เหนื่อยนะ ล้างเองคนเดียวมันก็เหนื่อยนะ ก็แล้วแต่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อืม เห็นไหม ก็ได้ล้างสะอาดคอมเมนต์มาแล้วกันครับว่าตรงไหนบ้างที่เขารับล้างรถบรรทุก นะครับไม่ว่าแต่ภาคไหนภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน เอ่อตอนบนตอนล่างนะครับตรงไหนมีพิกัดที่ล้างรถบรรทุก อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าแชร์ตำแหน่งมาให้รู้ว่าตรงไหนเขามีที่ล้างรถบรรทุกกันบ้างนะครับก็บอกกันหน่อยเนาะเผื่อบางคนไม่รู้บางคนรู้แล้วบางคน ตรงไหนนะครับแถวชลบุรี เส้นสระบุรีตรงไหนอ่ามีพิกงพิกัดก็คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้เป็นความรู้เนาะเผื่อรถบรรทุก บางคนเขาพูดง่ายๆขับรถเหนื่อยแล้วอยากจะจ้างเขาล้างเนาะคนรักรถนะอย่างผมก็โอเคเห็นน้ำไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเหนื่อยๆก็ นี่แหละประมาณนี้จ้างเขาล้างประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูถูโอ้โห ถึงหัวเลยอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ถ้าล้างทั้งคันนี่ถ้ามาแบบนี้นะโอ้โห สุดยอดเลย ถูถูป้ายผมหน่อยแค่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 ป้าย ให้เห็น <laughs> อำนาจผ้าใบครับ พอดีโดนฝุ่นโดนอะไรเกาะนะครับก็เดี๋ยวจะให้ถูนิดๆหน่อยๆนี่ล้างลงล้างล้อบางฟงบางฝุ่น เงาแวบเลยทีนี้ ล้างเสร็จก็ไปโดนฝนนะครับ <laughs> ล้างเสร็จก็ไปโดนฝนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็กระจกมันลายครับเพราะว่าผมล้างน้ำบาดาลอยู่บ้าน นะครับ ล้างน้ำบาดาลอยู่บ้านเฮ้ย น้ำมันเติมเต็มเสร็จแล้ว น้ำมันเติมเต็มแล้ว ฮะ โอ้โหขาวจั่วเลยคันนี้ ไปไปโอเคตามนั้นครับก็ เจอตรงไหนก็ทักทายกันได้หวานเจี๊ยบ